สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาแนะนำในส่วนของ Camry ค่ะ เป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้ถือว่าสวยงามมากๆ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และภายในคือกว้างขวางมากๆเลย คันนี้ภายในถือว่าสวยงามมากๆ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่เก็บของเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของเล็กๆนะคะ หรือ ยู เอส บี อันนี้ก็คือมีสำรองไว้ในรถให้ลูกค้าเลย ในส่วนของรอบคันภายในนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะหนังสีครีมนะลูกค้า ถือว่าภายในเรียบหรูดูแพงมากๆเลย คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รอบๆคันเป็นทูโทนนะคะ สีดำตัดสีครีมนะ คันนี้คือสวยงามมากๆ ลูกค้าที่กำลังมองหารถที่ทน สวย เรียบหรู ข้างหลังกว้าง แนะนำ Camry คันนี้เลยค่ะ ราคาคันนี้ถือว่าถูกมากๆเลย คันนี้ภายในรอบคันนะคะ สวยทั้งภายนอกทั้งภายใน ทนทาน ตัวรถเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ภายในนะคะจะเป็นทูโทนตัดกันสองสีนะ ภายนอกนะคะ คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าที่สนใจคันนี้แคปป้ายทะเบียนของคันนี้นะ และทักมาสอบถามเซลเอิญได้เลยค่ะ รอบๆของตัวไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สวยทน ตัวรถเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปเป็นคุณภาพตัวรถที่ดีมากๆเลย คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กถือว่าใหม่และสวยงามมากๆ คันนี้มีไฟมองข้างที่กระจกหน้ารถให้ด้วยนะคะ รอบคัน สวย ดูดีมาก ลูกค้าที่ออกกับเราไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าได้รถที่มีคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน คันนี้นะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังนะ ตัวรถนะคะ ไม่เคยจมน้ำมาก่อนนะคะ ตัวน็อตเป็นแบบเดิมของตัวรถเลย ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ จะอยู่แถวย่านมีนบุรีนะคะ ไม่ไกลนะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม เหลือแค่คันเดียวเท่านั้น ตอนนี้ยังว่างอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้รีบติดต่อเซลเอิญมาได้เลยนะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปดสี่ นะคะ ลูกค้าสามารถแอดเบอร์นี้ในไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับคันนี้นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าภายนอกคือสวยงามมากๆเลย ลูกค้าที่สนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาทำเรื่องหรือมาเซ็นเอกสารที่ร้าน ทางเรามีจัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ลูกค้าได้ถึงที่ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับรถที่ร้าน ทางร้านมีจัดส่งรถสไลด์ไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็สามารถออกได้นะคะ เพียงติดต่อเซลล์เอิญมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ออกง่ายค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะ inbox สอบถามเซลล์เอิญนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่ชอบคันนี้ถูกใจคันนี้รีบติดต่อมานะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะ ถ้า สองพันสิบสาม คันนี้จะมีแค่คันเดียวนะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องแบบเดิมของตัวรถเลย ตัวน็อตทุกตัวนะคะ เม็ดอาร์คทุกตัวอยู่ครบนะ ลูกค้าที่อยากจะดูห้องเครื่องเพิ่มเติม ทักมาหาเซลล์เอิญนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งรูปให้ลูกค้าดูเพิ่มเติมนะ คันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบไม่เคยเกิดการชนหนักอย่างแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ และติดตามในส่วนของคลิปถัดไปนะคะ จะมีตัวรถมาแนะนำให้ลูกค้าชมเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ